สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีจ้า มาเจอกับจ๋าแล้วพี่น้องจ้า เมื่อวานพายุลมแรง ดูสภาพบ้านหลังนี้นะคะ ไปเบิด หลังคาก็ออกเด้พี่น้อง ไปอยู่ในไฮ่มันจ้า เพิ่นจะมาเบิ่งไฮ่มัน นี่จ้ะ สังกะสี อยู่ในไฮ่มัน มันน้อยจ้า กำลังงาม โอ้ ยอก็ยกยอ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่จ้ะ ต้นขนุน บักมี่หัก ต้นบักยมโคนจ้ะ ไปเช็คสภาพทางบ้านคุ้มนอกนะจ๊ะ คุ้มปากทาง เสียหายประมาณ 10 กว่าหลัง หลังคาออกเบิดเลย นี่ สังกะสี สังกะสีปลิวออกจากเฮือนหลังนี้จ้ะ แต่ก็บ่ต้องเป็นห่วงจ้ะ บ้านหลังนี้บ่มีคนอยู่ แต่ว่ามันเปิงออกเบิด <laughs> เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเพิ่นยกยออยู่พู้นกันค่ะ เดี๋ยวจะย่างไปพู้นก่อนเด้อ เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ ไม้กับสังกะสีอยู่บ้านหลังนั้น เพียลงมาเพีย ประมาณ 100 กว่าเมตร ลงมาห้วย อยู่ติดห้วยเลยจ้ะเพีย สังกะสีกองอาญะอยู่เพีย ยังบ่ทันได้ไปฮอดอายกยอเลย นั่นค่ะ สังกะสีเห็นบ่ มันสะท้อนแสงจักหน่อยเด้อ มาอยู่นี่อีกแผ่นหนึ่งจ้ะ จักมาได้จั่งใด พู้นน่ะ บ้านหลัง แต่ว่าสังกะสีอยู่นี่ เอา อาคือเก็บยอ แปว มาแล้ว อาเก็บยอกลับบ้าน
ยอขามันสั่น
ใส่ขาใหม่ ปลาแล่นบ่
แล่นอยู่
เอา
ถืกอยู่เด้ ยกอยู่หั่นถืกบาทละตัว 2-3 บาทก็ถืกตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าหยัง อาเลยง่าย มันฮ้อนแดด โอ้ย นั่นอาอยู่
ย้ายกลับไปเตะบัดนี้
สิไปเอาถุงก็
กลับบ้าน
เออ เดี๋ยวถุงนี่หั่น เบิ่งลมนี่แหละมันแฮงค่ะแฮงแฮง
ว้าย บ้านออกบักหลายหลัง
มาอันนี้ ปาดโธ่ สังกะสีเต็ม
อยู่ห้วยพี่แม่
มันขึ้นมา
เพียกองอยู่ห้วยเพียสังกะสีอะ ปาด มันหลูบมันขาดเบิดเลย ต้นมัน
โอ้ยอย่างที่แม่ถืออยู่ที่ป่ามันเคลียร์อยู่
คือบ่ยกขัน
ขาย้อนบ่ดี
บ่ดีก็ยกแล้วมันถึก
เฮ็ดขาย้อนในอยู่ เนี่ย
อู้ ปลาดิ้น
ขาย้อนมันดิ ขาย้อนเขาวางลงสิเบียนตะแกออกนะ
มันบ่โค้งอ่ะ ตัวมันจังกว้างดี
กว้างเป็นหยังเบียนแต่เตี๋ยร้อย
เอาถือปลาหยังคือสิได้ดิ้นตัวใหญ่แท้
นี่ปลาตะเพียนสองตัวกับปลาสูตรตัวหนึ่งกับปลาขาว
เอามาถืออยู่ตัวขันน่ะ
ถึกยังวะ
เอาคือสิเมียมาเป็นหมู่แล้วแหม
บ่มันยกบ่ดี ย้อนมันยกบ่ดีไปเฮ็ดขาไหม
เอา
ทะเลาะน้ำไม่กัน มันนี่น้ำมันก็เลิกเฮาวางลงเห็นแบนออกใช่
อ๋อ ถืออยู่แต่ว่ากะเซา
หลายตัวเติบอยู่
ปลาตะเพียนตัวใหญ่บ่ ตัวฝ่ามือเนี่ย อีแม่กำลังเฮ็ดไปเฮ็ดโบกย้อใหม่ ว่ามันหัก
บอกย่าแมงขาด ขาด หัวเหรอเว้ยขาดกลางอีก
<laughs>
ตัวหนึงไปหัน ตายแล้ว
แล้วรุ่นเบิ่งปลา
บ่มีเวียกมันสิมาใหม่ สิพายขาย้อใหม่กันขาย้ออยู่บ้านมีอยู่
โอ้ ได้อยู่ แต่เป็นแผลไว้จะเล็บว่าลง
เป็นแผล
แผลน้อยๆหนึ่งกับเปื่อย
เยอะแบบนี้
มาดูใกล้ๆ ปอดปลาอย่างตัวไงเลย
ปลาสูตร
เอ้ย
ปลาตะเพียนบ่ตัวบ่ใหญ่ดอก
โอ้มันน่าจะได้13ตัว
ปลาได้3โล
เท่านี้แหละ
เนื้อซ้ำนี่ล่ะใหญ่กว่านี้น้อยนึงก็มี
โอ้ยเด่นเบิด
ทั้งปลาทั้งหอย
เอาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ห่อเขาห่อนมาเพียอาน้ำได้เลย
เอาอากระห่อมา <laughs> กินขนมบ่
บ่
มาโอ้ยเนาะ ไปเจอมาดังดึงดึง
บ่ได้เบิ่งอายกยอจ้อย ขายออาบ่ดีอาบ่ยก แต่ว่าเราก็ได้ปลาอยู่ อยู่บ่ได้2 โลอยู่ติเรายกข้าวเดิน
หาหน่อไม้อยู่ติ
เก็บไปสังกะสี มันก็กำลังงาม
ยังลงไว้หลายเป็นหัวกันยังลก
ก็ได้เบิ่งอายกยอ แต่ว่าเบิ่งคนเก็บสังกะสี สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ว่าสิมาเบิ่งอายกยอบ่ได้เบิ่งจ้อย ขายอเราบ่ดีเราสิไปแต่งใหม่ แต่เราก็ได้ปลาอยู่จัก2 โลน่ะเรามาคราวเดียวหนึ่ง พอตาเก็บสังกะสี ปลามันหน่อยจ้ะจาก2 ไร่เนี่ยตรงนี้ กำลังเกิดกำลังงาม เกิดดีดี
เก็บบ่รู้เรื่องสังกะสีผู้ใด
พายุมาเมื่อวานนี่ คุ้มนอก เฮียนออก หลังคาออก เปิงออกเป็นแผงยกแผงออก ตั้งแต่บ้านสร้างเข้ามาสิอยู่ประมาณ10 กว่าหลังพู้นแหละ ที่บ้านออกนะเมื่อวานนี่นะ ต้นไม้หักโค่นตามถนนลาดยาง ถนนข้างนอกนะ ไฟดับแต่เมื่อคืนนี่จ้ะ อยู่บ้านในวังกะทะไฟยังบ่มาเท่าปานนี้ล่ะ แต่อยู่วังอุดมนี่ไฟมาละ มาแล้วเมื่อคืนนี่ล่ะ ลมแฮงต้นไม้ใหญ่นี่โค่นกันระเนระนาดเลยจ้ะเมื่อวานนี่ ดีแต่ว่าลมบ่เข้าในหมู่บ้านจ้ะ มันอยู่ข้างนอก เข้าบ้านบ่ถึง ถ้ามันเข้าในหมู่บ้านนี่ คือสิเบิดหมู่บ้านเลยล่ะเมื่อวานเนี่ย ลมแฮงถึงขนาดแบบ บ้านออกนี่มันเหมือนพายุหมุนอะ เพิ่นก็ไปสำรวจความเสียหายกันเมื่อวานเนี่ยจ้ะ แต่เลยโตนนั่นแม่คนนึงเนาะ
สังไปนะสังลงบักเลิกเลย
แล้วไอ้เทิบครัวเราก็ออก ห้องครัวน่ะ ห้องเฮียนเราก็ออกเปียกเบิดจักเราอยู่จั่งใดแต่รู้ตนเราแม่น่วมนะ จ้า คลิปนี้จ๋าก็สิเอาไว้ส่ำนี้ละ ว่าสิมาถ่ายไอ้อายกยอให้เบิ่ง ก็เลยบ่ได้ถ่าย แล้วกลับบ้านจ้อย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ จะฝากกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านำแน่ค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อ
เดี๋ยวเห็ดกำลังเกิด เดี๋ยวจ๋าสิไปถ่ายเห็ดให้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ